สวัสดีครับ ผมเบาแตนเด้อครับ ตื่นเช้ามากะ หาฟูฟู่คือเก่าครับ หายไปตั้งแต่เมื่อคืนละ มาอยู่หลังโรงงานกันครับ เดี๋ยวสิมาหาฟูฟู่กันครับ น้องเขาก็จะอยู่ตามป่าตาม อยู่ข้างๆหลังโรงงานนี่แหละครับ เป็นป่านะ เดี๋ยวจะตามหาฟูฟู่กันครับ เนี่ยน้องมักจะมาอยู่ข้างหลังโรงงานครับ เดี๋ยวตามหาฟูฟูกัน อุ้ย <laughs> โอ้ย มาก็เจอเลยครับนี่ ฮะ เออ หายไปใส่มาลูก ฮะลูก เอาฟูหายไปใส่มา โอ้ ไปเที่ยวมาบอก โอ้โห จะฝุ่นมีแต่หยังนี่ฮะลูก หืม ไปไหนมา คือมองแค่นี้หืม หืม เดี๋ยวโดนอาเฮียกินนะ นี่โดนอาเฮียกินนะ เจอแล้วครับ เจอฟูฟูแล้ว หืม ไปกลางค่ำกลางคืนหนูต้องระวังนะลูกนะ เห็นบนเบิ่งปลานะครับนี่ โอ้ย มีแต่ไอเฮียทั้งนั้นเลยครับ เจอฟูฟูแล้ว หืม จังใดกัด ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งให้ฟูน้ำเด้อครับ ฟูฟูแมวนวดครับ ลองสินวดให้ซุมือ ไป กินข้าวกันลูก หืม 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 ยังกอดก่อนอ๋อยังไม่อยากไป หืม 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 อืม <laughs> สำนีเด้อครับ